หลังจากที่นางเอกได้ไล่ยีกิจให้ออกไปจากชีวิตเธอนะเธอก็รีบวิ่งมาหาพระเอกที่รถพระเอกก็บอกกับนางเอกว่าเขาเคยเตือนแล้วนะว่ายีกิจไม่ใช่คนดีแต่ว่านางเอกก็ไม่ฟังเขานางเอกก็เลยบอกครับว่าเธอต้องการให้พระเอกได้อยู่กับเธอและก็ให้สัญญาว่าจะไม่ไปจากเธออีกพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่นี่แล้วต้องการอะไรอีกและเมื่อนางเอกได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยพุ่งเข้าไปจูบพระเอกทันทีครับและนี่ก็เลยเป็นการจูบครั้งแรกของพระเอกแล้วก็นางเอกหลังจากที่พวกเขาไม่ได้เจอกันนานกว่าหนึ่งปีครับแต่เมื่อจูบกันเสร็จนางเอกก็รู้สึกนะครับว่าตัวเองเนี่ยไม่สมควรทำแบบนี้เพราะว่าตอนนี้สถานะของเธอกับเขาก็เป็นแค่หุ้นส่วนกันเท่านั้นนางเอกก็เลยขอโทษพระเอกครับที่ทำแบบนี้พระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่จำเป็นต้องขอโทษก็ได้แต่ว่านางเอกนั้นก็เขินมากครับจนเธอนั้นก็สติแตกรีบโบกรถแท็กซี่กลับทำเอาพระเอกนั้นก็งงสุดๆว่านางเอกเป็นอะไรกันครับเนี่ยจากนั้นเมื่อนางเอกกลับมาถึงที่ฟาร์มนะครับเธอก็ได้คุยกับหุ่นไล่กาที่มีหน้าพระเอกอยู่คนเดียวเรื่องที่เธอเพิ่งจูบกับเขามาครับจนเมริบันนั้นก็สงสัยว่านางเอกเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าก็เลยเข้าไปคุยด้วยนางเอกนั้นก็ตกใจครับก็เลยอ้างแก้เขินว่ามันเป็นวิธีการบำบัดที่ดานิสแนะนำให้เธอทำน่ะซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้ไปหาเจเจครับแล้วก็เพื่อนที่อยู่ในฟาร์มแล้วก็บอกนะครับว่าเธอเพิ่งจูบกับพระเอกทุกคนได้ยินแบบนั้นก็ตกใจสุดๆว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ว่าในความตกใจของทุกคนมันก็เต็มไปด้วยความดีใจนะครับที่ความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกเริ่มดีขึ้นแล้วแต่ว่านางเอกเองก็ยังสับสนแล้วก็ทำตัวไม่ถูกและก็ควบคุมสติไม่ได้อยู่ดีส่วนทางด้านของพระเอกเขาก็ได้ไปหาอาซิสพระเอกก็ได้ปรึกษากับอาซิสครับว่าเขาควรรู้สึกยังไงแล้วก็ทำยังไงต่ออาซิสก็เลยบอกนะครับว่าบางครั้งเนี่ยสถานการณ์มันก็แปรปรวนและไม่เป็นอย่างที่คิดแต่ก็ขอให้เขามั่นใจในความคิดและก็หัวใจของตัวเองก็พอแล้ว จากนั้นเช้าวันต่อมานางเอกนั้นก็ยังงงกับความรู้สึกตัวเองอยู่ครับก็เลยมานั่งคุยกับดานิสแล้วฮูมาก็ได้มาหานางเอกฮูมานั้นมีท่าทางที่เปลี่ยนไปมากจากเดิมครับเธอเริ่มคุยดีกับนางเอกมากขึ้นเพราะว่าเธอนั้นก็รู้แล้วนะครับว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยรักกันมากและเธอเองก็คงจะไม่สามารถเข้าไปขัดขวางความรักของทั้งคู่ได้อีกและฮูมาก็ได้เอาจดหมายจากยีกิตมาให้กับนางเอกด้วยนางเอกก็เลยเข้าไปนั่งเปิดอ่านดูครับซึ่งยีกิตก็ได้เขียนจดหมายขอโทษนางเอกในทุกสิ่งที่เขาทำไปครับเขาตกหลุมรักนางเอกจนลืมมองความเป็นจริงและก็ความถูกต้องตอนนี้เขาเลยย้ายกลับไปอยู่ที่แคนาดาแล้วก็จะมอบหุ้นของสำนักพิมพ์ที่อเมริกาในส่วนของเขาให้กับนางเอกไปด้วยเพื่อถือเป็นของขวัญสำหรับการขอโทษในครั้งนี้และมันก็เลยทำให้หลังจากนี้เนี่ยยีกิตคงจะไม่ได้เจอนางเอกอีกนางเอกเมื่อได้อ่านก็รู้สึกสบายใจขึ้นครับที่เรื่องของยีกิตมันจะไม่เข้ามาทำให้เธอนั้นวุ่นวายใจอีกแล้วจากนั้นนางเอกก็ยังว้าวุ่นในเรื่องของพระเอกต่อครับแต่ว่าวันนี้เธอก็ไม่เจอกับพระเอกมันก็เลยทำให้เสียงในหัวของเธอดังขึ้นมาครับว่าพระเอกเนี่ยอาจจะออกเดินทางไปแล้วหลังจากที่เธอเข้าไปจูบเขาก็ได้นางเอกก็เลยตัดสินใจเดินไปดูครับแต่ก็ยังพบว่ารถของเขายังอยู่แล้วเธอก็เลยเข้าไปที่บ้านของพระเอกแล้วก็ยังเห็นกระเป๋าของเขาอยู่ด้วยแต่แค่พระเอกเนี่ยไม่อยู่เท่านั้น ซึ่งในระหว่างนั้นอาซิกับเมริบันก็เข้ามาพอดีครับแล้วก็เห็นนางเอกกำลังรื้อดูเสื้อผ้าของพระเอกอยู่ก็เลยสงสัยว่านางเอกเนี่ยทำอะไรนางเอกก็เลยบอกไปครับว่าเธอจะมาเอาเสื้อผ้าไปซักเฉยๆแล้วก็เลยถามต่อว่าพระเอกเนี่ยไปไหนอาซิก็เลยบอกนะครับว่าเขาก็ไม่รู้นางเอกเมื่อได้ฟังก็เดินออกจากบ้านไปครับแต่ว่าเมริบันกับอาซิก็ยังงงๆอยู่แล้วก็คิดนะครับว่าตอนนี้นางเอกน่าจะว้าวุ่นหนักแล้วจากนั้นไลลาก็ได้มาหานางเอกพอดีครับนางเอกก็เลยเรียกไลลาไปคุยด้วยแล้วเธอก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเธอจูบกับพระเอกเมื่อวานนี้ไลลาได้ยินก็ตกใจสุดๆแล้วก็ถามนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนางเอกก็บอกนะครับว่าเธอก็ไม่รู้ตอนนี้เธอสับสนมากแถมเธอยังหาพระเอกไม่เจอด้วยเธอนั้นก็กลัวว่าพระเอกจะหายไปจากเธออีกไลลาก็เลยบอกนะครับว่าอย่าเพิ่งคิดไปเองแบบนี้ยังไม่มีข้อมูลอะไรเลยว่าพระเอกจะตัดสินใจออกเดินทางไปอีกซึ่งนางเอกนั้นก็สบายใจขึ้นมานิดนึงครับแล้วก็ได้ไปนั่งประชุมกับพวกเจเจต่อแล้วหลังจากนั้นอีกสักพักนะครับพระเอกก็ได้กลับมาพร้อมกับบูรุตแล้วก็เดินกันเข้ามาอย่างเท่เลยครับนางเอกได้เห็นพระเอกเธอก็ดีใจสุดๆก็เลยรีบวิ่งเข้าไปกอดเขาแล้วก็เกือบจะจูบพระเอกด้วยความลืมตัวนะครับและเมื่อรู้สึกตัวได้เธอก็เขินสุดๆที่ในตอนนี้เธอกอดกับพระเอกต่อหน้าทุกคนด้วยแต่ว่าทุกคนนั้นก็กลับยิ้มดีใจนะครับที่ได้เห็นภาพนี้นางเอกนั้นก็พยายามอธิบายนะครับว่าเธอเข้าไปกอดพระเอกเพราะว่าเธอรู้ข่าวดีที่พระเอกกำลังจะมาบอกบูรุตนั้นก็เลยงงครับว่าพระเอกเนี่ยบอกนางเอกแล้วเหรอไหนว่าจะมาบอกทุกคนพร้อมกันไงพระเอกก็เลยต้องทำเนียนนะครับเพื่อช่วยนางเอกว่าเขาโทรไปบอกนางเอกแล้วนางเอกนั้นก็แอบเขินขึ้นมานิดนึงก่อนที่จะถามพระเอกนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยข่าวดีคืออะไรพระเอกก็เลยบอกไปนะครับว่าตอนนี้เขาจัดการเรื่องการฟ้องร้องครีมที่ผลิตเลียนแบบเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นอีกนางเอกได้ฟังก็เลยเข้าไปกระโดดกอดพระเอกด้วยความดีใจครับจนทุกคนนั้นก็แซวใหญ่ว่าจะกอดเขาทุกครั้งที่ดีใจเลยหรือยังไงนางเอกนั้นก็เลยแก้เขินไปอีกว่าเวลาเธอดีใจมากๆเธอจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วหลังจากนั้นนางเอกก็เลยบอกนะครับว่าตอนนี้ยีกิกกลับไปแคนาดาแล้วแถมหุ้นส่วนสำนักพิมพ์ที่อเมริกามันก็ได้กลายเป็นของเธอแล้วด้วยทุกคนเมื่อได้ยินดังนั้นก็เลยดีใจมากๆครับที่ในวันนี้เนี่ยมีข่าวดีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อมกันเลยทีเดียวและเมื่อจบในเรื่องของข่าวดีเดเรนก็เรียกทุกคนมาประชุมกันต่อครับเพื่อคิดแคมเปญโฆษณาของสมาคมเรือด้วยกันส่วนทางด้านฮูมานั้นก็กำลังหาทางเดินกลับอยู่เธอก็เจอกับอาซิสแล้วก็เมริบันที่กำลังเดินชมนกชมไม้อยู่อย่างมีความสุขฮูมานั้นก็แอบอิจฉาเล็กๆครับและเธอก็เลยแกล้งทำเป็นสะดุดล้มให้เท้าแพลงแล้วก็ตะโกนเรียกทั้งคู่มาช่วยอาซิสนั้นก็เลยรีบเข้ามาช่วยพยุงฮูมานะครับแล้วก็พากลับไปที่ฟาร์มก่อนแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็อารมณ์ดีเข้าครัวไปทำน้ำผลไม้ซึ่งไม่นานพระเอกก็ได้ตามเข้ามากอดนางเอกจากด้านหลังพร้อมกับถามนะครับว่าเมื่อเช้าคุณกอดผมทำไมคุณรู้สึกดีที่กอดผมใช่ไหมนางเอกก็ตอบนะครับว่าไม่ใช่พระเอกก็เลยถามต่อนะครับว่าคุณคิดว่าผมหายไปใช่ไหมนางเอกก็บอกอีกว่าไม่ใช่ทั้งคู่นั้นก็คุยหลอกล้อเล่นกันอยู่สักพักก่อนที่จะไปเข้าร่วมประชุมกันต่อ และเมื่อกลับไปที่ฟาร์มอยู่ๆก็มีตัวละครหนึ่งโผล่ขึ้นมากระทันหันครับเขาคนนี้ก็มีชื่อว่าเซลิม เขาเป็นญาติของเมลิบันครับแล้วก็ยังเป็นเพื่อนเก่าของอาซิสฮูมาแล้วก็เมลิบันอีกด้วยและทุกคนนั้นก็ดีใจมากครับที่ได้เห็นเซลิมกลับมาแล้วโดยพวกเขาก็ได้นั่งคุยกันอยู่สักพักแล้วเซลิมก็ได้บอกนะครับว่าเขากำลังจะเข้าเมืองฮูมาก็เลยขอติดรถไปด้วยซึ่งเซลิมก็ได้ขับรถไปส่งฮูมาและด้วยการแต่งตัวและท่าทางของเซลิมมันก็ดูมีสไตล์มากครับมันก็เลยทำให้ฮูมาเริ่มรู้สึกปิ๊งเซลิมขึ้นมาแล้วส่วนทางด้านนางเอกนั้นก็กำลังนั่งหารือแคมเปญโฆษณาแข่งเรืออยู่นะครับโดยก่อนหน้านี้เจเจกับมูซาเฟอร์ก็ได้ไปหากะลาสีเรือเพื่อถามข้อมูลเกี่ยวกับการเดินเรือมาเป็นข้อมูลในการทำโฆษณาแล้วแต่ว่าเขานั้นก็เจอแต่กะลาสีเรือแก่ๆที่สมองสมองนั้นก็ไปหมดแล้วละครับและก็เลยไม่ได้ข้อมูลอะไรกลับมาเลยและในตอนนี้คนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับการเดินเรือมากที่สุดก็น่าจะเป็นพระเอกซึ่งพระเอกก็บอกนะครับว่าสำหรับเขาแล้วการล่องเรือมันคือความอิสระและการเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองซึ่งคำพูดนี้มันก็ทำให้นางเอกนั้นแอบเก็บมาคิดและพอในตอนกลางคืนเธอก็เลยไปปรึกษากับเมลิบันครับเพราะเธอนั้นคิดนะครับว่าที่พระเอกเนี่ยขายเรือมันเป็นเพราะเธอหรือเปล่าซึ่งมันจะทำให้เขานั้นไม่มีอิสระและก็เหมือนขังเขาไว้ในกรงแต่เมลิบันก็บอกนะครับก็คิดซะว่าตอนนี้เนี่ยเธอเปิดกรงนั้นออกแล้วสิถ้าเกิดพระเอกเป็นนกอัลบาทอสเขาก็อาจจะบินออกมาจากกรงมาเกาะที่ไหล่ของนางเอกก็ได้แต่ว่านางเอกก็บอกนะครับว่าเธอไม่ได้อยากให้เขามาเกาะที่ไหล่แต่อยากจะให้เขากลับคืนมาในหัวใจของเธอก็เพียงแค่นั้นจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็เลยไปปรึกษาบางอย่างกับอาซิสแล้วก็หายหน้าหายตาไปเลยครับทำเอาพระเอกนั้นก็ถามหากับทุกคนในฟาร์มว่านางเอกอยู่ที่ไหนและมันก็ทำให้เขาว้าวุ่นใจเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้เห็นนางเอกในวันนี้ส่วนทางด้านของเอมเร่เขาก็ได้แวะมาหาพระเอกครับและเขาก็ได้บอกว่าพระเอกอาจจะรีบร้อนในความสัมพันธ์มากเกินไปทำให้นางเอกเนี่ยรับมือไม่ทันก็ได้พระเอกก็เลยบอกนะครับว่าถ้างั้นต่อจากนี้เขาจะแสดงให้นางเอกเห็นว่าเขารักเธอมากแค่ไหนแต่ว่าทันใดนั้นเองเจเจและคนอื่นก็เข้ามาหาพระเอกเพื่อจะให้ดูงานหน่อยนะครับแต่ว่าอาซิก็ได้เข้ามาเบรกเอาไว้แล้วก็บอกให้ทุกคนเนี่ยพักเรื่องงานไว้ก่อนแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลกันดีกว่าซึ่งหลังจากนั้นอาซิก็เรียกพระเอกกับทุกคนให้ไปที่ท่าเรือด้วยกันนะครับแต่เมื่อไปถึงมันกลับกลายเป็นการเซอร์ไพรส์ของนางเอกไปซะอย่างนั้นเธอได้ซื้อเรือของพระเอกกลับคืนมาครับแล้วก็มอบเรือให้กับพระเอกอีกครั้งโดยในตอนแรกพระเอกก็ปฏิเสธที่จะรับไว้นะครับแล้วก็ถามว่าทำไมนางเอกถึงทำแบบนี้นางเอกก็บอกนะครับว่าเรือนี้เนี่ยมันมีจิตวิญญาณและความอิสระของคุณอยู่เธออยากจะให้พระเอกยังคงมีสิ่งนี้เอาไว้เธอยอมรับในตัวตนของพระเอกและก็ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลงตัวเขาอีกตอนนี้เธอได้เปิดกรงที่เคยขังพระเอกให้อยู่กับเธอเอาไว้แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของพระเอกว่าเขาจะเลือกรับมันไว้หรือเปล่าจากนั้นนางเอกก็ได้มานั่งเขียนหนังสือเล่มต่อไปของเธอนะครับโดยที่มีพระเอกยืนมองอยู่ไกลๆพร้อมกับส่งรอยยิ้มและพอในตอนกลางคืนพระเอกก็เดินมาหานางเอกแล้วก็บอกนะครับว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะรับเรือเอาไว้เพราะว่าเขาก็รักนางเอกมากและก็จะไม่มีวันทำร้ายหัวใจนางเอกอีกทั้งสองคนก็เลยกำลังจะจูบกันครับแต่ว่าแม่นางเอกก็ดันวิดีโอคอลมาขัดจังหวะซะก่อนและเมื่อพ่อกับแม่นางเอกเห็นพระเอกอยู่กับนางเอกพวกเขาก็แอบหงุดหงิดก็เลยวางสายไปซะอย่างนั้น และหลังจากวางสายนางเอกก็ปิดโทรศัพท์เลยครับเพื่อจะได้ไม่ต้องมีใครมาขัดขวางอีกแล้วพระเอกกับนางเอกก็คุยกันต่อจนนางเอกนั้นก็หลับคาอกพระเอกไปเลยครับพระเอกก็เลยอุ้มนางเอกเข้าไปนอนในบ้านและก็หอมแก้มนางเอกด้วยความรักก่อนที่เขาจะกลับบ้านของเขาไปจากนั้นในวันรุ่งขึ้นเดเรนก็รับข่าวดีอีกนะครับนั่นก็คือการที่มีบริษัทใหญ่โทรมาแจ้งว่าจะจ้างงานเอเจนซี่ของพวกนางเอกแล้วก็กำลังจะเดินทางมาที่นี่ในอีกหนึ่งชั่วโมงข้างหน้าเดเรนนั้นก็ดีใจมากครับและก็เลยนำเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนทุกคนนั้นก็ลงมติกันนะครับว่าจะต้องจัดสถานที่ให้ดูเป็นบริษัทเอเจนซี่มากกว่านี้ทุกคนก็เลยช่วยกันจัดสถานที่แล้วก็เตรียมงานเพื่อรอรับลูกค้าซึ่งในระหว่างที่นั่งรออยู่พระเอกกับนางเอกก็นั่งมองหน้ากันจนเขินไปมาเหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันแค่สองคนจนเวลาเนี่ยก็ผ่านไปนานแล้วก็เลยเวลานัดแต่ก็ยังไม่เห็นคนจากบริษัทนั้นมาสักคนเดียวเลยนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานพวกเขานั้นก็มาถึงแต่ว่าพวกเขานั้นก็มาในสภาพที่เสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนโคลนเต็มไปหมดเลยนะครับเพราะว่าทางเข้าในฟาร์มมันก็มีแต่โคลนทั้งนั้นแถมเจ้าหมาในฟาร์มก็ยังวิ่งไปแย่งกระเป๋าจาก ซี อี โอ ของบริษัทนั้นมาอีกทำเอาคนจากบริษัทนั้นก็หงุดหงิดอย่างมากแล้วก็เลยตัดสินใจกลับโดยที่ไม่ได้คุยงานอะไรเลยแม้แต่น้อยอาซีก็เลยตัดสินใจบอกทุกคนว่าที่นี่เนี่ยมันไม่สามารถเป็นเอเจนซี่ได้และที่เขาเข้ามาร่วมเอเจนซี่นี้ก็เพราะว่าอยากจะให้พระเอกกับนางเอกกลับมาคืนดีกันต่างหากแล้วตอนนี้มันก็สำเร็จแล้วอาซีก็เลยจะขอถอนตัวออกจากเอเจนซี่นี้ไปครับทำเอาเดเรนนั้นก็เสียใจมากเพราะว่าเธอนั้นก็หวังไว้นะครับว่าจะได้กลับมาทำงานที่เอเจนซี่และจะทำให้มันยิ่งใหญ่ได้อีกครั้งโดยในคืนนั้นพระเอกกับนางเอกก็ได้นั่งคุยกันบนเรือต่อครับพระเอกก็ได้บอกนะครับว่าเขาจะทำตามสัญญาโดยที่ไม่ต้องรอให้ถึงเจ็ดปีนั่นก็คือการพานางเอกเที่ยวรอบโลกด้วยการล่องเรือเป็นเวลาสองปีนางเอกได้ฟังนั้นก็ดีใจมากแต่เธอนั้นก็กลัวเพราะว่าจะต้องห่างกับที่บ้านตั้งสองปีพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าหลังจากที่เดินทางรอบโลกจบแล้วเขากับเธอจะแต่งงานแล้วก็มีลูกด้วยกันที่นี่นางเอกได้ฟังอย่างนั้นก็ดีใจมากครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่พระเอกเนี่ยพูดถึงเรื่องการมีครอบครัวกับนางเอกจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นพระเอกกับนางเอกก็เลยมาบอกพ่อกับแม่ครับว่าพวกเธอตัดสินใจแล้วว่าจะออกเดินทางรอบโลกซึ่งมันก็ทำให้พ่อแม่นางเอกนั้นช็อกมากทั้งเรื่องที่พระเอกกับนางเอกกลับมาคบกันแล้วแถมยังจะพากันไปเที่ยวรอบโลกอีกพ่อนางเอกนั้นก็ถึงกับทำใจไม่ได้ครับแล้วก็เป็นลมล้มไปซะอย่างนั้นเพราะไม่อยากจะให้นางเอกเนี่ยแต่งงานกับพระเอกและไม่อยากจะให้นางเอกไปไหนไกลด้วยแม่นางเอกก็เลยบอกนะครับว่าเธอเนี่ยยังไม่ลืมนะที่พระเอกทำให้นางเอกเสียใจแล้วก็ยังทำใจไม่ได้พระเอกกับนางเอกนั้นก็เลยเครียดครับแต่ว่านางเอกนั้นก็ยืนยันว่าครั้งนี้เธอจะไปให้ได้ครั้งก่อนเนี่ยพ่อกับแม่ของเธอไม่เห็นด้วยกับการแต่งงานจนทำให้เขากับเธอต้องจากกันไปแล้วแต่ว่าครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางความฝันและก็ความรู้สึกของเธอได้อีกจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็เลยกลับไปที่ฟาร์มครับและเมื่อกลับมาถึงก็พบว่ามีคนรอพวกเขาอยู่และคนที่มารอเจอนางเอกก็ได้แนะนำตัวครับว่าเขาชื่ออาซิมเป็น ซี อี โอ ของบริษัทเครื่องสำอางเขาได้เจอครีมของนางเอกแล้วก็สนใจมากเลยอยากจะขอให้นางเอกไปร่วมพัฒนาครีมตัวใหม่กับเขาซึ่งนี่มันก็เป็นโอกาสที่ดีมากครับสำหรับนางเอกนางเอกก็เลยขอไปปรึกษาพระเอกก่อนแต่ว่าปรึกษากันแค่แป๊บเดียวครับนางเอกกับพระเอกก็เดินกลับมาบอกอาซิมครับว่าพวกเขาขอปฏิเสธข้อเสนอนี้เพราะว่าพวกเขาจะออกเดินทางรอบโลกเป็นเวลาสองปี ถ้าหากว่าตอนที่พวกเขากลับมาแล้วข้อเสนอยังอยู่ พวกเขาก็จะรับพิจารณาเอาไว้ซึ่งเมื่ออาซิมได้ฟังก็เข้าใจครับ แล้วก็เลยบอกนะครับว่าถ้าเกิดเปลี่ยนใจก็บอกแล้วกันนะ แล้วก็ได้อวยพรทั้งคู่ให้การเดินทางราบรื่นแล้วก็ปลอดภัยครับ และทุกคนในฟาร์มที่ได้ยินว่าพระเอกกับนางเอกจะออกเดินทางรอบโลกด้วยกัน ก็แสดงความดีใจกับพวกเขาเป็นอย่างมากจากนั้นพระเอกก็ได้พานางเอกไปลองขับเรือแล้วก็ใช้ชีวิตบนเรือดูครับ นางเอกนั้นก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็สนุกกับมันมาก ส่วนทุกคนก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงส่งพระเอกกับนางเอกก่อนที่พวกเขาจะเดินทางไปในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเดเรนก็ทั้งดีใจแล้วก็เสียใจสุดๆที่เอเจนซี่ต้องจบลงตรงนี้นะครับ เอมเร่กับไลลาก็ได้มาร่วมงานด้วย ซึ่งฮูมานั้นก็มากับเอมเร่ เธอได้เดินเข้ามากอดพระเอกครับ แล้วก็บอกว่าเธอสนับสนุนการออกเดินทางในครั้งนี้นะ ซึ่งหลังจากฮูมาพูดกับพระเอกจบ เธอก็ได้เข้าไปกอดนางเอกต่อครับ พร้อมกับมองหน้าของนางเอกเอาไว้ และในตอนนี้สีหน้าของฮูมามันก็ไม่เหมือนกับฮูมาคนเดิมที่เคยไม่ชอบนางเอกแล้วนะครับ และเธอนั้นก็ฝากให้นางเอกช่วยดูแลพระเอกแทนเธอด้วย และดูเหมือนว่าตอนนี้ฮูมาจะสามารถยอมรับนางเอกได้อย่างเต็มหัวใจแล้วนะครับจากนั้นทุกคนก็ได้ร่วมงานปาร์ตี้เลี้ยงส่งพระเอกกับนางเอกด้วยความสนุกสนานครับ เจเจและทุกคนก็ได้ให้ของขวัญเป็นของที่ระลึกกับพระเอกและก็นางเอก โดยพวกเขาก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันเป็นที่ระลึกก่อนที่จะไม่ได้เจอกันนานถึงสองปีนั่นเองครับต่อมาในตอนเช้าขณะที่ทั้งคู่กำลังจะออกเดินทางกันนางเอกนั้นก็คิดถึงเรื่องพ่อจนไม่สบายใจครับแต่ว่าเธอก็ได้บอกกับพระเอกให้ออกเดินทางไปได้เลยซึ่งพระเอกนั้นก็รู้นะครับว่านางเอกยังไม่สบายใจเรื่องของพ่อกับแม่เขาก็เลยบอกนะครับว่าจะกลับไปหาสองคนอีกครั้งเพื่อจะขออนุญาตเพราะว่าถ้าเกิดพ่อแม่นางเอกไม่ยินยอมพวกเขาก็ไม่สามารถออกเดินทางได้นางเอกได้ยินก็ดีใจมากครับที่พระเอกนั้นเข้าใจความรู้สึกของเธอในตอนนี้ซึ่งหลังจากนั้นพระเอกกับนางเอกก็เลยขับรถกลับไปหาพ่อแม่ของนางเอกที่บ้านด้วยกันครับและในระหว่างทางนางเอกก็มีสีหน้ากังวลอย่างมากพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าคุณไม่ต้องกังวลหรอกพวกเขาจะเข้าใจว่าผมรักคุณมากแค่ไหนและผมก็ไม่มีวันที่จะทำร้ายคุณอีกผมสัญญาซึ่งเมื่อพูดจบพระเอกก็ได้มองหน้านางเอกพร้อมกับจับมือของเธอขึ้นมาหอมแต่ว่าทันใดนั้นอยู่ๆก็มีรถบรรทุกคันหนึ่งวิ่งเข้ามาชนรถพวกเขาอย่างจังเลยครับทำเอานางเอกนั้นก็กระเด็นออกจากรถและเมื่อเธอได้สติก็มองหาพระเอกแล้วก็พบว่าพระเอกหมดสติอยู่ที่รถโดยที่ยังไม่รู้ว่าเขาได้รับบาดเจ็บที่ไหนบ้างแล้ว อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้พระเอกกับนางเอกได้กลับมารักกันอีกครั้งแล้วก็ตัดสินใจออกเดินทางรอบโลกด้วยกันและก็จะแต่งงานกันหลังจากนั้นแต่ว่าโชคชะตาก็ยังเล่นตลกทำให้พวกเขาเกิดอุบัติเหตุในวันก่อนที่จะออกเดินทางครับแล้วหลังจากนี้เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อก็คงต้องร่วมลุ้นกันใน อี พี หน้ามีความเห็นยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้คอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราเอาไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งติดตามเอาไว้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ